It's my turn.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ยักษ์แดง วันนี้นะเราจะมารีวิว skin ใหม่นะครับของ Laville นะครับ เป็น skill แบบสีทองเลยนะ เราจะมาดูว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันในการทดลองดีกว่า ก็ต้องบอกว่า Laville เนี่ยเป็น carry อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมชอบเล่นนะครับผม มากๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เนื่องจากตอนนี้ที่อัดอยู่เนี่ยแบตนั่นแหละฮะ แบตต่ำอยู่นะฮะ ไว้จะมารีวิวการเล่น อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ รีวิว passive นะครับ หรือว่าการยิงปกติเนี่ย ของ Laville เนี่ยนะครับ ก็จะ เนี่ยมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าแบบโอ้โห ดูฮารุฮารามากเลยนะฮะ ดูฮารุฮารามาก
Nildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
เลยนะครับ skill หนึ่งนะครับของ Laville นะครับ จะเป็นยังไง โอ้โห นี่ฮะ สวยนะ ผมว่าสวยอยู่นะฮะ สวยจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill 2กันบ้างดีกว่า skill 2ของ Laville นะครับ จะเป็นการเรียกนะโล่ออกมานะครับผม เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห เป็นสีออก เขียววอริเดียนนะครับ หรือว่าเขียวน้ำทะเลนะ ซึ่งสวยมากเลยนะครับ แล้วก็การยิงเนี่ย โอ้โห มันจะเป็นลำแสงแบบ หัวปลายเนี่ย จะเป็นแบบสีทองนะ สีทองแล้วหางเป็นแบบสีเขียวนะ โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ulti ละกัน ulti ของ
The Nildar, I could sleep till 3 in the afternoon.
Laville เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผม ulti ของ Laville เดี๋ยว สักครู่ รอก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มแป๊บนึง นะฮะ skin นี้นะครับ มีกิจกรรมให้เล่นอยู่นะครับผม ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะ ลดได้สูงสุดถึง 99 คูปอง ไม่ใช่ 99 คูปอง 99% นะครับผม อย่าลืมไปเล่นกันนะ ก็ สำหรับคนที่มีงบก็เล่นได้นะครับ สำหรับผมก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เรามาดู ulti ดีกว่า ulti ของ Laville นะฮะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
The way. Time to
โอ้โห อย่างแจม
Bet.
ถือว่าสวยนะครับทำออกมาในธีมแบบเขียวทองนะ ผมว่ามัน ออกมาได้ดีอะนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดู skill ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ skill ปกติ นะครับ หรือว่าการยิงปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พอ skill ที่1นะฮะ ก็เดินต้องยิงสกิป นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห นี่อย่างนี้สวยเลยฮะ โอ้โห skill 2นี่เป็นไง สร้างโลกขึ้นมานะครับ โอ้โห สวยงามจะจัด ulti นะครับ skill สุดท้ายนะครับ โอ้โห สวยอะ โอ้โห โอ้โห นะครับผม โอเค ก็จบการรีวิว skin นะ ใหม่ของ Laville ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ว่าจะมาทำอะไรนะ ก็จะ เป็นคลิปเกี่ยวกับเกมเนี่ยแหละครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังออกไปไหนไม่ค่อยสะดวก คลิปของมอไซค์ก็ยังไม่ค่อยมานะครับ ก็ ถ้าหากวันนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ พอดีเป็นหวัดนะ เสียงมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับผม